สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ SEA GAME Channel วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปดูบริเวณในเมืองของโอ๊กแลนด์ประเทศ New Zealand กันนะครับว่า ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความธรรมชาติและน่าอยู่อย่างไรนะครับ สำหรับผมนั้นมาเรียนต่อที่ประเทศ New Zealand ก็รวมระยะเวลาก็ได้ 1 เดือนกว่าแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ใช้บัตร AT Hop Card ที่นี่จะใช้บัตรใบเดียวนะครับในการโดยสารทั่วเมืองโอ๊กแลนด์เลยนะครับ ทุกๆคนก็จะใช้บัตรสีนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่อายุมากจะเป็นบัตรสีทองนะครับ สำหรับผมใช้บัตรนี้แตะก็จะลดราคาไปนะครับ 20% นี้ก็เป็นบรรยากาศของรถเมล์ที่อยู่ในโอ๊กแลนด์นะครับ ก็จะมีหลายแบบมากทั้ง 2 ชั้น ทั้งชั้นเดียว แต่เราจะสังเกตว่า ทุกหัวเมืองหรือบริเวณในเมืองนั้นครับ จะมีรถเมล์ผ่านทุกสายเลยสะดวกมากเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางก่อนที่เราจะไปที่ วันทรีฮิลล์หรือคอนวอลพาร์คนะครับ ซึ่งจะเป็นสวนสาธารณะ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ซึ่งทุกคน จะเห็นว่าจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออก เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดพอดีครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเดินขึ้นไปนะครับ ซึ่งเดินขึ้นไปนั้นอยู่บนเขา ก็เหนื่อยมากเลยครับ แต่ก็มีน้องหมา มาวิ่ง พาไปนะครับ เป็นหมาของคนอื่นนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบนภูเขานะครับ ที่เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศของคนใน New Zealand นะครับ ที่เขามาพักผ่อนหย่อนใจ เราจะเห็น แท่งที่เป็นแท่งสูงๆ เขาเรียกว่าวันทรีฮิลล์นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลย และขึ้นไปข้างบนจะสวยมาก และก็ลมแรงมากครับ อากาศเย็น นี่ผมนะครับ ไปครึ่งทางไม่ไหว ก็เลยต้องถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้ <laughs> นี่เราก็มาถึงจุดที่อัศจรรย์มากเลยนะครับ ก็คือ แกะที่อยู่ตามธรรมชาติ แต่ที่จริงแล้วนะ เราสามารถเข้าไปเล่นกับน้องๆได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ทางเข้าไปก็เลยได้แต่ยืนเกาะริมรั้วอยู่ดูน้อง น้องก็น่ารักมากเลยนะครับ อยู่ตามธรรมชาติกินหญ้าไม่หยุดเลยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้บรรลุเป้าหมายของวันหยุดของผมแล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้องแกะที่มาให้เราชมใกล้ๆน้องน่ารักมากเลยครับ แต่จะแอบกลัวคนนิดๆสำหรับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย